ฉันเพียงต้องการให้เธอเลิกสนใจ อย่าจมอยู่กับเหล้ายา แค่เพียงเธอเดินออกมา ลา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  ผ่านไปกี่เพลงอย่าคิดได้ลอง รอเธอเลิกยาอยู่ทางนี้ดีเจ let's get it on เลิกเสพได้ไหมล่ะ baby สงสัยว่าเสพทำไม เธอลอยที่สุดในคืนนี้ไม่สามารถปล่อยเธอไป เธอติดด่านตรวจอยู่ตอนนี้ แค่เธอได้ลองหยุด จะได้รู้จักสิ่งที่เป็นอยู่ มันจะเป็นชีวิตที่เธอไม่ลืม yeah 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 นั่งมองเธอพ่นควัน ไม่ว่าอะไรที่เพื่อนเธอเล่นกัน เธอเต้นระบำอยู่กลางหมอกควัน ในกระเป๋ามีเฮโรอีนแล้วเธอจะเอายังไงดี เธอจะนอนไหนจะนอนคุกไหม เธอก็แค่ tell me yeah มันทำให้ปอดเธอดำ ร่างกายเธอก็จะพัง ความจำสั้นหวาดระแวงแค่อยากให้เธอได้ฟัง ฉันเพียงต้องการให้เธอเลิกสนใจ อย่าจมอยู่กับเหล้ายา แค่เพียงเธอเดินออกมา ลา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  ผ่านไปกี่เพลงอย่าคิดได้ลอง รอเธอเลิกยาอยู่ทางนี้ดีเจ let's get it on เลิกเสพได้ไหมล่ะ baby สงสัยว่าเสพทำไม เธอลอยที่สุดในคืนนี้ไม่สามารถปล่อยเธอไป เธอติดด่านตรวจอยู่ตอนนี้ หรือเธอก็อยากเลิกอยู่ แต่เพื่อนบังคับให้เธอลองควบคุมอาการไม่อยู่ หัวใจข้างในมันสั่นคลอน เธอชอบเสพเคตามีน เพราะเธอลุ่มหลงในภาพหลอนยาบายาไอยาอี มันไร้คุณค่าไม่ต้องลอง ยังสาวยังสวยอย่าเพิ่งได้ลอง
มันไม่สามารถจะหยุดลง
หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มอง หากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้อง ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
ถ้าเธอไม่สวยฉันคงไม่มอง
ผ่านไปกี่เพลงยังคิดได้ลองรอเธอเลิกอย่าอยู่ทางนี้ดีเจ let's get it on เลิกเสพได้ไหมล่ะ baby สงสัยว่าเสพทำไม เธอลอยที่สุดในคืนนี้ไม่สามารถปล่อยเธอไป เธอติดด่านตรวจอยู่ตอนนี้ ภาพเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้น ถ้าเธอไม่เห็นฉันคงไม่มอง ผ่านไปกี่เพลงอย่าคิดได้ลอง รอเธอเลิกอย่าอยู่ทางนี้ดีเจ let's get it on เลิกเสพได้ไหมล่ะ baby สงสัยว่าเสพทำไม เธอลอยที่สุดในคืนนี้ไม่สามารถปล่อยเธอไป เธอติดด่านตรวจอยู่ตอนนี้